สำหรับ quest สีอ่า quest พลอยสปินอลอันที่สองนะครับ จะอยู่ตรงบทที่สอง เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ไอ้ quest แรก ก็คือหลังจากที่เราผ่าน title ที่หมู่บ้านแรกมาแล้ว ยังนับว่าเป็นบทที่หนึ่ง quest ที่สองจะอยู่ตรงบทที่สองตรงจุดที่ เราหนีออกจากจุดคุมขัง ตรงนี้จะมี quest หนึ่งให้เราทำ ก็คือ quest กำจัดหนูสามตัว ซึ่งหนูเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าอยู่ตรง ไหน
Hey, that's my gear.
ขั้นแรกก็ วิ่งตาม step เก็บไอ้พวกนี้ก่อน โอ้ย ตายซะ เอายามาให้กู นี่ครับ ตัวแรกอยู่ตรงนี้ อ้าว หนูหลบได้ หนึ่งตัว เรา ทำลายกับดักไว้ก่อน ตัวที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวละ ตัวที่สามจะอยู่ด้านหลังของไอ้ ลุงคนนี้นะครับอยู่แถวนี้ นี่ตัวที่สาม โอเค มาเช็คว่าเสร็จนี้กำจัดเหล่าพาหะ พื้นที่โรงงานร้างก็คือตรงนี้แหละ ก็ความคืบหน้า สามตัวสำเร็จ ก็ไปแลกพลอยสปินถ้าเราวิ่งมาตั้งแต่แรกเราก็จะได้พลอยสปินอลหก หกเม็ด สามารถนำไปซื้อปืน กับแผนที่ ได้อย่างละอย่างละอัน ซึ่งมันจะใช้หกเม็ดพอดีเป๊ะ เดี๋ยวลองดูเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เจอพ่อค้าแล้ว
Yeah. I'll be taking these back.
เก็บไม่ได้ เต็ม เจอไอ้พ่อค้า
Over here.
เออ รู้ แล้ว
Who's that? Let's do some business.
เรามารับ quest ตรงนี้ อันนี้ก็จะบอกว่าชี้ช่องรวยก็คือแลกเปลี่ยนพลอยสปินเป็นรางวัลได้ แนะนำให้เราซื้อแผนที่สมบัตินะครับ
Me.
สายฟาร์ม เหมาะสำหรับสายสายฟาร์ม quest หนูจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราทำไปแล้วมันก็เลยหาย
Welcome.
เราก็จะได้
Well, look at you, mate.
quest ที่หนึ่งกับ quest ที่สอง
I got something new for you.
ได้พลอย มา หกเม็ดเจ็ดเม็ดเจ็ดเม็ดนี่คือผมไปเก็บมัน drop ได้นะ จริงๆ ถ้าไม่ drop ได้มันก็ได้หกหกเม็ด
What's that? How have we procured these curiosities?
เราก็ สามารถซื้อ
<laughs> You don't want to know.
แผนที่ สมบัติได้ก็ซื้อไปเลย
You've got a soft spot for treasure, eh?
ซื้อปืนใหม่ได้ กระบอกหนึ่งก็คือ Punisher
Yeah, that's the way.
ก็ซื้อไปเลย
I'll hand this over when you've got the space.
ซื้อไม่ได้ <laughs> เต็ม โอเค ตามนี้นะครับ
I still have some pleasant travel.
เดี๋ยว ไปดู quest ต่อไปว่าอยู่ตรงไหนกันนะครับ